สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากันไม่เจอ
เอาอะไรเนี่ยมาบังหน้าเราเต็มไปหมดเลย
วันนี้มีของเล่นมาอีกแล้วนะคะ นี่
หลายๆคนคงเคยเห็นนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าพัตตี้ใช่ไหมหรือที่แม่ปูเป้ชอบเรียกว่าสไลม์อเมริกา
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้แม่ปูเป้เอามาจากไหน
อันนี้แม่ซื้อมาจากร้าน Kidzuka นะคะ ที่เมกะบางนาชั้น2นะ ที่เราไปซื้อของเล่นเฌอแตมบ่อยๆ ครั้งนี้ได้ของเล่นแม่มานะ ตอนนี้ที่ร้าน Kidzuka คือเอามาหลายแบบมาก เอามาเยอะมากที่แม่เอามาทั้งหมดเนี่ยนะคะวัดซ้อนกันอยู่ด้วยนะ วางไม่พอบนโต๊ะนะคะ คือเขาเอาเข้ามาเยอะมาก แล้วแม่คุยบอกว่าเดี๋ยวจะมีมาอีกนะคะ
แล้วแม่เอามาเยอะแยะนี่คือเอามาทำอะไรครับ
ซึ่ง คือเอามาเพราะว่า แจก
แม่จะเอามาแจก
เอามาเล่นด้วยแจกด้วยไง แล้วก็แบบบางอันเรายังไม่เคยเห็นนะครั้งที่แล้วที่รีวิวกี่อันน่ะ
ด้วย
ไม่เท่านี้
แม่เคยรีวิวนะครับแต่ไม่ได้เยอะเท่านี้อ่ะครั้งนี้รู้สึกว่าจะ
ไม่กี่อัน 4 อันหรืออะไรเงี้ย
มีเยอะมากเลยอ่ะมีทั้งที่ยังไม่เคยเห็นด้วยมีวาเลนไท
ใช่ ใช่ อันนี้มันเป็นคอลเลกชันวาเลนไทน์นะ
น์ มีอะไรแปลกๆเนอะตอนนั้นที่แม่เคยรีวิว ก็มีแบบมานะ Glow in the Dark
ใช่ Glow in the Dark มี
แม่เหล็ก
เดี๋ยวแม่บอกเลยแล้วกันนะ เขาก็จะมีตัวที่เป็น UV Reactive นะคะ ก็คือเขาจะมีไฟฉายมาให้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเราก็เขียนอ่ะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ เขาจะมีไฟฉายที่เป็นแสง UV มาให้ เราสามารถเขียนลงไปบนตัว putty เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเส้นตามแสงนั้น แล้วก็มัน glow in the dark ด้วยไปไว้ในที่มืดมันก็จะสว่างนะคะ มันจะมีแบบสีเปลี่ยนตามอุณหภูมิไปตากแดด สีเปลี่ยน เอาไปเข้าไมโครเวฟ สีเปลี่ยน แม่เคยไปเล่นเข้าไมโครเวฟครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่เข้า น่ารักดีอะสีก็จะเปลี่ยน
สีแตกต่างกันไปเลย
ใช่ เราก็จะมีเขาเรียกว่า illusion หรือแปลว่าภาพลวงตา คือสีอะยืดทีสีจะเป็นสีหนึ่งอะ
อ๋อ
มายืดทีสีหนึ่งสวยมาก อันนี้ก็สวยมากนะ ม
นี่มีทุกแบบเลยนะเนี่ย
ีทุกแบบและแบบหนึ่งมีมากกว่า1สีนะคะ ดูอย่าง2อันเนี้ยแบบเดียวกัน heat sensitive คือเปลี่ยนตามอุณหภูมิ แต่เป็นคนละสี
นี่ไง heat sensitive ก็คือเนี่ย
ความร้อน
พอเวลาโดนความร้อนอย่างเช่นเอามือไปวางอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นรูปมือเลยเห็นไหม
ใช่ นี่อย่าง glow in the dark เห็นไหม glow in the dark เขาจะมีสีออกฟ้าก็ออกเขียวนะคะ อย่างนี้ ก็จะมี2สีให้เราเลือก จริงๆสีนี้ก็สวยนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่ปูเป้จะแจกอันไหนยังไง
นี่ heat sensitive สีนี้สวย
เดี๋ยวบอกตอนท้ายวิดีโอดีกว่าเดี๋ยวเราหยิบมาเป็นตัวอย่างสัก2อันดีไหม
ใช่ ได้มาเล่นลองเล่นกัน
วิธีพ่อสนใจชอบอันนี้มากอ่ะ
อันนี้ดูแบบว่าเหมาะกับเด็กมากเลยนะ
เขาจะให้เราผสมสูตรเอง
คือเดี๋ยวจะบอกว่าตัว putty เนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นของ Crazy Aaron's Thinking Putty นะ จะเป็นลิขสิทธิ์ของยี่ห้อนี้เลยนะ เป็นสูตรของอเมริกา เป็นสูตรปลอดภัยเขาได้รับมาตรฐานของอเมริกานะคะ putty ทุกอันเนี้ยเด็ก3ขวบขึ้นไปเล่นได้นะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเหมือนแบบเหมาะกับเด็ก เพราะว่ามันปั้นเขาบางคนน่ะเขาเรียกดินน้ำมันอเมริกาด้วยนะ ปั้นแล้วฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ได้ฝึก กล้ามเนื้อมัดเล็กจะได้แข็งแรงแข็งแรง
ใช่ ส่วนอันนี้เนี่ยเซตเนี่ยนะคะเขาจะเขียนมาบอกเลยว่าเขามีกระปุกสลามแบบใสๆมาให้5กระปุกนะคะ เหมือนมีแม่สีมาให้3แม่สี แล้วเนี่ยมาผสมสีเองเล่นเองเป็นสลามของตัวเองอะเซตเนี้ย อันนี้แม่ก็ว่ามันควรจะเป็นของเฌอแตมอะแต่ดูเหมือนคุณพ่อจะมาแย่งไงก็ไม่รู้
พ่อชอบชุดนี้มากเลยนะเดี๋ยวมีโอกาสแล้วจะรีวิวให้ดู
ใช่
มา
มาดูตัวนี้ก่อน อันนี้
อันนี้เป็น
เป็นตัว UV ค่ะ เขาชื่อว่า UV Reactive นะคะ ก็คือมันจะมีปฏิกิริยากับแสง UV
อ๋อเขาจะมีไฟฉาย UV มาให้เป็นแบ็คไลท์
ลองดูนะคะ เดี๋ยวเขียนมันจะเป็นเส้นตามที่แสงเขียนไปนะ
เหรอเขียนอย่างนี้ใช่ไหม
เขียนเลย ลองจี้ไปก่อนก็ได้ จี้เฉยๆ ลองอยู่นิ่งๆ เห็นไหม
เห็นไหมมันเป็นสีตามปากกาที่เราวาดลงไปจืดโอ้นี่พ่อจิ้มลงไปจืดโอ้แล้วก็ใครจะวาดรูปอะไรก็วาดรูปลงไปได้อ๋อนี่นี่แล้วสีนี้เขาก็จะหายไปเองนะครับ
ใช่ หายไปเอง นี่ตอนนี้ยังมีสีอยู่นะ เราก็มาดึงยืดๆสีมันก็จะยืดตามเห็นไหมตัวพัตตี้นะคะ ทุกตัว เนื้อเขาเนี่ยมันจะไม่ติดมือหอมด้วยเห็นไหมมันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆหอม ไม่ติดมือ ไม่แห้งไม่เหลวไม่แข็ง คือไม่เปลี่ยนสภาพอะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ โดนอากาศโดนลมอะไรก็ไม่เปลี่ยน อย่างสลามเราเล่นใช่ไหมเดี๋ยวเหลวเดี๋ยวแข็ง อันนี้ไม่เปลี่ยน
ที่พ่อชอบคือมันเด้งได้ด้วยนะ
ปั้นเป็นกลมๆมันจะกระเด้ง
<laughs> โอ้ย
ว้าย
กระเด้งไปเลย
ตัวนี้ปั้นน่ะมันกระเด้ง แล้วมันยืดได้ ยืดได้ยืดได้มากอ่ะ เนี่ย
เล่นได้หลายแบบมากๆ
แล้วอย่างเงี้ยมันไม่เลอะเทอะอะค่ะ เนี่ยดูสิเห็นป่ะ มันสมควรที่เราจะซื้อไหมล่ะอันนี้ซื้อได้คุณพ่อไม่ว่า ยืดหนาๆหน่อย นี่ แล้วก็
นี่ทำบะหมี่
ทำบะหมี่ อันนี้แม่เหล็กเปิด
อันนี้เป็นแม่เหล็ก
ไปเปิดไป
แพ็กเกจของแม่เหล็กนะครับสีน้ำเงิน
นี่ เป็นไงสวยเปล่า
อยากได้กันไหมเดี๋ยวแม่ปูเป้จะแจกอ๋อข้างในนี้ก็จะมีตัว putty
เขามีแม่เหล็กเห็นไหมเขากอดแม่เหล็กแน่นเลยอ่ะ
แล้วก็มีแม่เหล็กมาให้ <laughs> เขากอดแม่เหล็กแน่นเลย
ยูลองเล่นนี้ดิ แล้วสีนี้สวยมากอ่ะ แม่เคยเล่นแต่เทาเข้มอ่ะ ครั้งนี้เจอสีนี้โหสวย
บีบมันดีนะฮะพ่อบีบรู้สึกว่าได้ออกกำลังพวกนิ้วมือ
อ๋อ มา ขึ้นมา นี่ขึ้นมาเห็นไหมขึ้นแล้วเห็นปะ
เดี๋ยวพ่อไปดูกล่องแหก
เห็นไหมทีนี้เห็นมาทางนี้ก็จะตามมาทางนี้เห็นไหมจ๊ะเอ๋เธอมาทางนี้ดีกว่าเธอ เลี้ยงพัตตี้นะคะ ตามมาทางนี้ทางนี้ ตามมาขึ้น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 มา ขึ้นมาขึ้นมา
เหมือนมีชีวิต
ใช่ เราก็เล่นได้หลายอย่างนะแต่ว่า ตอนนี้เอามารีวิวกันนะ สีสวยสีแน่นมากเลยอ่ะ
มีให้เล่นหลายแบบนะใครชอบแบบว่าเอาไปเล่นกับแม่เหล็กเอามีไอเดียเล่นอะไรก็เอาไปใครชอบแบบว่าสีสันสวยๆเปลี่ยนสีได้ ก็เลือกแบบนั้นไป ใครอยากจะเอามา mix เองเป็นสูตรของตัวเองก็นี่แบบนี้ Mix by me Thinking Putty Kit
สำหรับตัวนี้นะคะ นี่ที่เราเขียนเล่นกันเมื่อกี้นะ มัน glow in the dark ด้วยนะ เดี๋ยวแม่จะไปทำในที่มืดๆให้ดูกันค่ะ โห สว่างมากเลยอะ นี่นะคะ นี่แผ่จนยืดนะ อันนี้ นี่ สวยมากเลยอะพอมืดแล้วเป็นอย่างนี้เห็นไหม มาถึงเรื่องแจกแล้วค่ะ แม่ขอแจกเป็นกระปุกเล็กก่อน เอ๊ะ ดูแม่เหล็กสิเห็นไหม อุ้ย อุ้ย <laughs> เป็นกระปุกเล็กก่อนนะคะ ซึ่งกระปุกเล็กก็เหมือนกระปุกใหญ่ทุกอย่างเลย มีหลายรุ่นหลายสีเหมือนกัน แต่ว่า เขาว่ามีออกรุ่นที่มีกลิ่นมานะ กลิ่นหอมอ่ะ เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ นี่ อย่างอันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะ แม่ไม่เคยแกะ เดาว่าเขาจะออกมาช่วงวาเลนไทน์นะ อันนี้เขาเขียนว่าเป็นวาเลนไทน์เลยอะ คือถ้ามันสีแดงมันจะน่ารักมาก แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน กะว่าจะแจก2อันนี้ค่ะ แล้วก็อีกสักอันหนึ่งนะ ให้แม่เลือก แม่เหล็กไหมอะ อ่ะ อันนี้ละกัน อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกสีเข้ามาในโทนนี้มากเลยอะ เป็นการแจก3อันนี้นะคะ วิธีการแจกก็คือแม่จะไปแจกที่เพจแม่ปูเป้นะคะ ไปติดตามดูกันเลยนะว่ายังไง แจกยังไงต้องทำอะไรบ้างนะคะ แจกแน่นอน3ตัวนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ putty นะหรือสไลม์อเมริกาในวันนี้นะคะ น้องๆที่อยากเล่นสนใจนะ ตอนนี้แม่ก็หาที่ซื้อให้ได้แล้วนะ ที่ร้านคิซุกะเมกะบานาชั้น2นะคะ ไปดูได้เลยมีทุกแบบค่ะ น่าเล่นทุกอันด้วย แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ